เบื่อข้าวแล้วขอเปลี่ยนมาทำเมนูขนมจีนน้ำยาทูน่าทานกัน เมนูง่ายๆที่หน้าตาดีเกินต้านทำเองได้ที่บ้านแบบไม่ยุ่งยากเลย แถมใช้วัตถุดิบไม่เยอะด้วยนะ เริ่มจากตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าน้ำปลาร้าแล้วคนให้เข้ากัน ใส่พริกกระเทียม หอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชาย เราจะต้มจนหอมแดงเริ่มใส พอได้ที่แล้วก็ตักลงครกแล้วตำให้แหลก วันนี้ทำแบบง่ายๆ จะใส่ทูน่ากระป๋องลงไปนะคะ จากนั้นก็ตำให้เข้ากันจะได้มีเนื้อน้ำยาที่แน่นและกลมกล่อมขึ้น แล้วตักเอาทั้งหมดกลับลงหม้อแล้วต้มต่อให้เดือดอีกครั้ง เพิ่มรสชาติด้วยผงปรุงรส น้ำปลาและน้ำปลาร้า เติมตีนไก่ ลูกชิ้นปลา ใบมะกรูด ผักชีลาว แล้วก็พริกลูกโดด คนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วปรับชิมรสได้ตามชอบเลย ตอนนี้คือหอมมาก มีน้ำยาขนมจีนแล้วจะขาดเส้นไปได้ยังไง วันนี้ใช้เป็นเส้นขนมจีนอบแห้งตราเรณูนคร ลวกแป๊บเดียวก็ได้เส้นเหนียวนุ่มพร้อมกิน สะดวกสุดๆ เอาเส้นจัดลงจาน เติมผักแล้วราดน้ำยาร้อนๆลงไป บอกเลยว่าดีมาก วัตถุดิบและอัตราส่วนเราเขียนไว้ให้แล้วนะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ส่วนใครที่อยากได้เส้นขนมจีนเราแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะ วันนี้ขอตัวไปทานก่อน ไปแล้วค่ะชาวครัว